วันนี้เราจะมากินแซลมอนแบบขโมยแฟนกินนะทุกคนครับ
ทำอะไรเนี่ย มันกินไปกี่ชิ้นวะเนี่ย โอ้โห หายไปเป็นหวากเลย แล้วบาร์นี่คิงมาได้ไดนี่
อ้าวถ่ายคลิปเลยรออะไรอ่ะ
ใช่ถ่ายคลิป
มึงอู้เหนือกูฟังไม่หูเรื่องอ่ะเฮีย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮียไม่เป็นไรโคตรเกินคนคนเนี้ย
พี่ไม้
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เตรียมของให้พี่เจียเขาจะถ่ายครับ
ถ่ายอะไร
กินปลาแซลมอน
มันสั่งมาวันไหนเนี่ย
สั่งมาวันเนี้ย
นี่ของพี่เจียเหรอ
ของพี่เจีย
มันไม่เห็นบอกผมเลยวะทำช่องใหญ่หรือว่าช่องอะไร
ผมไม่ ช่องพี่เจีย
ช่องดีจีเจีย
ใช่
อืม
ผมนึกว่าคุยกันแล้ว
โอ้โหมันกะจะกินก่อนผมใช่ไหม
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เขาสั่งมาเขาบอกว่าให้พี่ไม้จัดเลยนะผมก็เลยรีบมาจัดให้
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน กดกล้องเลยเปิดเลยเปิดเลยผมจัดการเองช่องพี่เจียใช่ไหมได้ได้ อืมของโปรดซะด้วยพวกเนี้ย กดยัง
กดแล้วครับ
เอานะห้าสี่สามสองกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง Dj.jiajia นะครับผมหรือว่าช่อง เจียเจียแช แนลนะครับผมหรือว่าช่องที่เป็นลูกกระจอกของช่องจามีโอ Channel นั่นเองนะครับทุกคนครับคือวันนี้นะครับทุกคนเจียเจียเนี่ยมันได้สั่งของมาเยอะมากโดยที่ไม่บอกผมเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่มันทำมันเพื่ออะไรนะครับผมและสิ่งที่มันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องแน่นอน ในเมื่อที่แห่งนี้ ผมคือพ่อบ้านใจกล้าโนหนึ่งของประเทศไทย คนที่ไม่เคยกลัวไฟ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยิงทนงองอาจในวิถีแบกศักดิ์ศรีค้ำคอแดงเดินสุดสายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายในสตาร์ทพังวันนี้เราจะมากินแซลมอนแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ โดยการที่กิน เอ เอส เอ็ม อาร์ ครั้งนี้ผมจะขโมยแฟนกินนะทุกคนครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่องเจียเจีย Channel ให้ถึงสองล้าน Subscriber กันด้วยนะครับหรือว่าช่องลูกกระจอกของจาร์มีโอนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกินกันเลย เฟยเฟย เฟย เอ เอส อาร์ Yeah. Let's go baby.
ต้องบอกว่าขอขอบคุณร้านแซลมอนแซลมอนคือนิพพานกันด้วยนะครับบอกเลยว่า อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคนแน่นอน เดี๋ยวผมขอตัวไปแกะแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะแดกแซลมอนกันเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี ตรงนี้ Facebook ตรงนี้ แล้วก็รายตรงนี้นะครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกินแซลมอนกันเลยนะครับก่อนที่จะลงมาแล้วผมจะโดนตบหัวกระเจิงนะครับพร้อมแล้วไปกินกันเลยครับน้องๆ ขนาดมะเขือเทศร้านเขายังอร่อยเลยอะ เยโด motherfucker อันนี้คือน้ำยำพิเศษของทางร้านนะครับเป็นสูตรพิเศษที่สุดในโลกปัตตภีนะครับ กินิกเดชินามา เนื้อแน่นเต็มคำเต็มระบบขนลุกเลยครับทุกคนเรามาชิมน้ำยำอันต่อไปกันนี้นะครับ Yeah กินิกโตว้าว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  Yeah อร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคนอันนี้เป็นยำนะครับ ที่เขาเนี่ยสามารถราดน้ำยำเข้าไปได้แต่ที่เจ๋งที่สุดที่ผมชอบที่สุดนี่คือเลยปลาหมึก วาซาบิ กินปลาหมึกวาซาบิธรรมดาโลกไม่จำเพราะว่ากินนิดเดียวมันก็ขึ้นหัวแล้ว ผมไม่เป็นอะไรครับ มันคือสาหร่าย สาหร่ายก็น่ากินมากเลยอะ ว้าว ว้าว โอ้ yeah ว้าวกินเอากินเอากินเอา อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์เยี่ย
ตัวทำอะไรเนี่ยอะไรของตัวเนี่ยไหมพี่บอกให้ไหมมาตั้งกล้องไม่ได้ให้มันกิน
ตั้งให้พี่อะแต่
แล้วทำไมตัวมากินอย่างนี้เนี่ยตัวเขาจะเอารีวิวช่องเขา เขาอุตส่าห์ซื้อมาแล้วตัวมากินก่อนได้ยังไง
เปิดช่องแม่ด้วย
เสลออวอร์ดอีกละเขาเดี๋ยวไปเขาจะเปิดช่องเขาจะทำเองแล้วตัวมาทำทำไมเนี่ย
เขากลัว
บอกแล้วประจำชอบมันลักกินอย่างนี้นะอย่างว่าเป็นผีปอบกะ
เขากลัวมันเป็นพิษต่อตัวไงก็เลยมากิน
ฮะ เป็นพิษอะไรอย่างแซลมอนนี่ชาชอบ กินกับหู้อยู่ว่าหาชอบ ชอบแย่งกินของคนอื่นน่ะ แล้วมันกินไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยโอ้โหหายไปเป็นหวากเลยเป็นหวาก
เดี๋ยวเธอทำเป็นเนียนประเดี๋ยวเธอ
มึงนี่ยังไงเนี่ยฮะตายแล้วแล้วชอบมาลักกินขโมยกินอย่างเงี้ยกูบอกว่ากูสั่งมากูก็เงี้ยช่องเงี้ยช่องแล้วก็มาเปิดช่องฮะแล้วก็เงี้ยของฮะคืออย่างเนี้ย
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
แล้วบาร์นี่คิงมาได้ไดนี่
อ้าวถ่ายคลิปเลยรออะไรอ่ะ
ใช่ถ่ายคลิป
มึงอู้เหนือกูฟังไม่หูเรื่องอ่ะ
แล้วมึงมาได้อย่างใดเนี่ยฮะ
ฮะ อ่ะไหนๆพี่เบิร์ดก็มาละอ่ะ
ใช่เหรอ
ให้พี่เบิร์ดสักชิ้นหนึ่ง
อะไรวะไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำอะไรของกูเนี่ย
ใช่เหรอ ไอ้ลาคอส แมงเอ้ย มันจะกัดนะ ไม่กัด
เบิร์ดมานั่งนี่พี่ ลองชิมก่อนว่าที่นี่เขาดีหรือเปล่า
เอาก็ดีก็ดีพี่
ใช่เหรอ
ใช่ ลองชิมก่อนมันเป็น
มึงใส่อะไรให้กูอีกอะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทรายของเขาอร่อยอ่ะ
มึงแกล้งกูแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
พวกมึง
ผมจะแกล้งพี่ทำไม นั่งลงพี่
ไม่สุดเดี๋ยวต้องซุดเข้าจมูกถึงจะสุด
อ่ะพี่นั่งลงนั่งลง
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย
อ่ะหนึ่งสองสาม อร่อยพี่
เหี้ยไม่รู้สึก
ไม่เป็นไรเลยเห็นไหมแม่งโคตรสุด
โอ้ยเหี้ยไม่เป็นไรโคตรเกินคนคนเนี้ย
ฉันทำผิดอะไรไป เธอจึงได้แกล้งกระทำ
อยู่ดีก็มาว่าเรามาเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะทุกคนถึงเวลาค่ะทุกคนอ่ะ
เปิดช่องใหม่เลยพี่เจียอ่ะหนึ่งสองสามเปิดช่องเลย
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่องเจียเจีย
ทุกคน
Channel นะคะทุกคน ก็มีแขกที่ไม่ได้มีเกิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คือมึงยังไม่ได้เปิดคลิปเลยให้กูมานั่งกินก่อน
ยังใช่
ใช่
ก็คือ
มันก็คือเป็นมาตรการของเรา
คือเจ้าของร้านเขาก็อยากให้พี่มานั่งกินด้วยนั่นแหละ
ใช่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแล้วมันพลาดไงมันวนไปแว้นยกล้อไหนก็ไม่รู้
เลิก ใช่ เออไหนๆก็มาแล้วยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันเลยครับผมก็คือตรงไม่โกรธเขาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
มาโอเค โกรธอยู่ไอ้ควายเนี่ย
เมื่อกี้ตั้งนานพอกูเข้ามาปุ๊บมึงเพิ่งจะเปิดคลิปตอนนี้
กูบอกว่า ใช่ไอ้มอสมันแอบเจียกินคือเจียบอกให้ไหมอ่ะเซตของของเจียไว้แล้วก็ตั้งกล้องรอเจียลงมาแล้วพอกูนั่งลงกูลงมาปุ๊บไอ้มอสนั่งแดกคนเดียวซะแล้วแล้วก็เปิดคลิปให้เจียซะแล้วไอ้ไม้บอก
ใช่
กูมาได้ถูกเวลาเลย
ถูกเวลาชิบหายเลยยังไม่ได้แดกอะไรเลยนี่
ใช่ ปะพี่มาตัวขยับมาอ่ะพี่เบิร์ดนั่งฝั่งนู้นเลยอาจารย์อาจารย์
มา
ใช่เหรอ
ทองคำให้พี่เบิร์ดหน่อย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อันนี้มันเป็นจานจานที่แบบแขกมา
คือมึงเตรียมมาให้กูเรียบร้อยแล้วพูดง่าย
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวหาว่าเตรียมนะกูไม่รู้เรื่องเลยมึงมาขนาดนี้แล้วกูต้องเล่นแล้วแหละสัตว์
ส่งมาขนาดนี้ต้องเล่น
สินค้ามันจะได้เดี๋ยวเขาจะว่าเฮ้ยเอามาสินค้ามาเล่นมากินมันกินได้นะไอสัตว์
อ่าเออ
มึงก็ไปสั่งซื้อนะสินค้าอะไรแซลมอนแซลมอนอ่ะเพจที่อะไรก็ติดตามเลยนะ
อ่า
แซลมอนคือนิพพาน
เออนั่นแหละอ๋อนี่เขาส่งของมาให้มึงจากสมุทรปราการเลย
ใช่
ใช่พอแล้วครับ
คืออันนี้จานของกู
มันเป็นจานทองคำไงจานพี่
นี่นะคะทุกคนจานของทองคำของพี่เบิร์ดนะคะ
เออมันเป็นจานมันไม่มีใครได้ง่ายๆนะจานนี้ผมบอก
ใช่บ้านเจียนี่เข้ามาปุ๊บไม่ได้จานนี้นะ
ก็คือ
เออ
ปกติจะจานใหญ่กว่านี้
กูกินกูแขกกูแขกพิเศษพูดง่ายกูต้องกิน
พิเศษมาก
ใช่อ่ะพี่เบิร์ดเดี๋ยวผมให้เกียรติพี่อ่ะลองลองชิมแซลมอน
ของหมักเออไอสัตว์
ๆอ่ะอ้าว
อ้าวตก อ้าวตก
คือกูก็ไม่รู้ว่าโต๊ะโดนเช็ดหรือเปล่า
มาโอเคค่ะทุกคนเราจะมาลองชิมแซลมอนคืนนิพพาน
ดูดิ เขามีละเขามี น้ำจิ้มหลายจิ้มเหรอ
หลายจิ้มมาก
ไอเนี้ยอันนี้อร่อยมันเป็นปลาร้ากันเนี้ย
ปลาร้ากับเอ่ออะไรนะ
ปลาร้าไอ้นี่ป่ะ
ปลาร้ากับน้ำยำ
อร่อยพี่เบิร์ด
อ๋อเขามีปลาร้าด้วยของ
อ่ะเดี๋ยว
ใช่
กินมาแล้ว
ลองให้พี่เจชิมก่อนอร่อยไหมอร่อย
คือกูต้องกินชิ้นนี้กูต้องกินชิ้นนี้เลยใช่ไหม
ซีซีมิเออซีมิอันนี้อร่อย
ใช่ เออ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำปลาร้า
อ่ะ เราป้อนมอสหน่อยนะ
อือหืออืมอร่อย
ทุกคนป้อนมอสป่ะ กูก็ต้องกิน
อืมน้ำพริกอร่อย
เอออร่อย
ดีป่ะ
เฮ้ยแม่งเหมือนไอ้เครื่องอะไรแบบส้มตำเลยว่ะ
เออบอกแล้วอร่อยจริง
อร่อยมากร้านนี้พูดจริงอร่อยทุกอย่าง
อืม
ยิ่งกินกับจานที่พี่กินอ่ะยังไงก็อร่อย
ใช่เหรอ
ใช่คือแบบสุดจัดอะ
อืม ไม่ต้องกินหรอมอสไอสัตว์ถ้ากูป้อนขนาดนี้แล้วห้ามตัดออกด้วยนะครับ
อันนี้เป็นอะไรนะ
ยำแซลมอน
ยำยำแซลมอนเราสามารถราดซอสได้พี่เบิร์ดกินได้เลย
อันนี้ก็ยำแซลมอนเหรออืม
อ๋ออันนี้
อ่า
เหมือนกัน
ราดเข้าใส่ในนี้ใช่ปะ
ใช่
ใช่สามารถราดได้หมดเลย
เซตนี้แม่งดีว่ะมีให้หมดเลย
เออเขาเขามีน้ำจิ้มให้เยอะมากเลยนะพี่เบิร์ด
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้ม
ร้านนี้คือจะบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก
แต่อันนี้อร่อยอ่ะไอ
ใช่
เอออร่อยเนาะ
ปลาร้าอ่ะ
เออผมโคตรชอบน้ำปลาร้าเนี่ยจริง
อร่อยจริงนะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไร
เฮ้ย อร่อยอร่อย
อือหือ
เอ้ยอันนี้มันเป็นน้ำน้ำจิ้มสามรสใช่ไหมแต่ผมชอบ
อืม
แต่ผมชอบอันนี้อันนี้อร่อย
สองนี้ ใช่ผมชอบสองนี้มากที่สุดปกติคนเราต้องจิ้มแล้วกินถูกต้องไหม
อืม
เออ
มันไม่ได้มันต้องกินก่อนร้านเนี้ยเขาให้กิน
อ่ะ
แล้วก็ซด
เฮ้ยสุดว่ะ
ไม่ว่าจะตรงไหนก็อร่อยจริงๆนะร้านเนี้ยหาซื้อได้ง่าย
ฉ่ำมาก
ที่ไหนอะ
ๆเฮ้ยเนี่ย
ที่เพจนี้เลยค่ะ
ใต้คอมเมนต์
แล้ว
เพจนี้เพจนี้เพจนี้
จะบอกว่า ไม่หนักคนต่อต่อ
ไอ้พวกมึงตัดกันงงไอ้สัตว์นี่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 เยอะกัน
แล้วก็อันนี้นะครับเป็นไข่ปลานะครับผมดูดิว้าวโคตรเจ๋ง
อืมฉ่ำหมดตัว
แซลมอนหรือซาเวียวะไข่ปลา
คาเวียร์คาเวียร์
มันฉ่ำมากจริงๆทุกคน
แล้วอันนี้เขาเป็นซอสพี่เบิร์ตอันนี้เป็นซอส
อืม
ซอสจากทางร้านที่เขาทำมาใหม่ใช่
ใช่เหรอ
ลองต้องมันต้องกินกับสาหร่ายใช่
อันนี้เขาทำเองเหรอ
อืม
พี่ต้องแบบเอานี้ใส่นี้กินกันอร่อย
อะไร
อร่อยวะ
เออ
อ๋อนี่มันเป็นอันนี้ใช่ปะเขาทำเองเห
วาซาบิ
ใช่
รอ
มันเป็นซอสวาซาบิ
อืมไอ้เหี้ย
อันนี้คือหัวแท้เลยนะ
อืม
หัวเชื้อเลยอ่ะ
หัวแท้จากต้นเลยนะ
แพ้เด็กเหี้ยเมื่อกี้รอบที่แล้วมึงให้กูกินอ่ะโหยเหี้ยน้ำตาแทบไหลเลย
เป็นไง บ้าเมื่อกี้ผมไม่กินพี่พี่กินแค่นี้เดียวเองนะ
ใช่เหรอถามจริง
ไม่เชื่อย้อนกล้องดู
มึงมาสับตอนไหนวะกูอยากจะรู้ตอนที่กูเข้ามาแล้วมึงสับเอาใส่ตอนไหนวะ เขาจะมีหั่นเขามันจะมีแบบบางแบบหนาใช่ป่ะเขาหั่นมาให้คือ
อืม ตอนนั้นให้มาเป็นหัวเลยพี่
ถ้าคนอยากจะสั่งเนี่ยแบบได้โปรโมชั่นอะไรจากทางร้านนี้ไหมมีส่วนลดอะไรให้ไหมถ้า
โอ
มี
ดูจากช่อง
้มีเลยนี่
บวกบวกบวกไปแล้วแล้วก็บอกเอาส่วนลดใช่ไหมตามนี้อ๋อโอเค
ใช่อ่ามีมีให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ร้านเขาเนี่ยบอกเลยว่าน้ำจิ้มนี้เขาไม่หลายสูตรมากเลยเดียว
โอเค เขาจะมีแซลมอนแล้วก็มีไอ้ไข่เออนี่มีอันเนี้ยไข่อะไรวะไข่
แซลมอน ใช่
ไข่แซลมอน
จิ้งจก ปลาหมึกเน่าเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกอะไรวะปลาหมึก
ปลาหมึกสวาซาบิ
ปลาหมึกวาซาบิแล้วก็ไข่ไข่กุ้งไข่กุ้งนะครับแล้วก็มี
อร่อยมากสมุวาซาบิ
ใช่
ผัก
อ่ะ
นี่เขาบอกอร่อยมาก
ที่อะไรอ่ะ
อร่อยมาก
อะไรอ่ะน้ำปลา
มันเหมือนเจลลี่พี่
ใช่เหรอ
เออพี่
เออ
อ๋อเขาเอามาให้แถมอย่างนี้ด้วยเหรอ
มัน
เนี่ยพี่ต้องดูดเนี่ยเจลลี่
รสชาติมันจะหวานหวาน
มึงกินทิพย์นะ
พี่เบิร์ดมันเป็นเยลลี่จริงๆพี่
นาย
กูถูเองมันคืออะไรใช่เหรอ
มันเป็นเยลลี่
เออ
เออเยลลี่
มันใส่อะไรวะ
อ่ะตัวกินแล้วเขาอิ่มแล้วว่ะ
เขาอิ่มแล้วอ่ะ
เขาจุกนะ
เขาก็อิ่มแล้วอะ
เฮ้ยแต่สาหร่ายแม่งได้วะสรุปแล้วมึงขายสาหร่ายหรือขายแซลมอน สาหร่ายหมดก่อนนะเนี่ย
ไม่มันมาเป็นเซตไงพี่
เออมาเป็นเซต
ชุดนี้กี่บาทเนี่ยเขาได้บอกราคาปะ
มีหลายราคามากมีทั้งไข่ดองน้ำปลาด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มี
น่ากิน
ชุดปูม้า
ไข่ดองน้ำปลาเหรอ
ชุดปูม้าชุดปูม้าสามตัวถูกมากพี่ร้อยเก้าเก้าแล้วก็มีชุดปูทะเลไข่ดองด้วยนะคะทุกคนไข่ดองน้ำปลาคือมีหลายชุดมาก
กินกับ ใช่
และเริ่มต้นนะคะชุดแซลมอนนะคะก็จะมีโอ้โหคือมันมีหลายเซตมากตัวมันดีมากนี่เริ่มต้นทุกคนเก้าเก้าเก้าครบเครื่องเลยนะคะทุกคนมีทั้งปูอัดมีทั้งโอ้โหยำปูม้ายำปูแตดอะไรก็มีทุกอย่างเลยนะคะทุกคนมีเยอะมากแซลมอนอ่ะคือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีค่ะทุกคนแต่ได้ห้าร้อยกรัมนะคะทุกคนสี่เก้าเก้า
อ่า อ่าเยอะเยอะ
ห้าร้อยกรัมก็คือโอ้โหเยอะมาก
ผักเขาสดตลอด
ใช่
หนึ่งกิโลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนคือมันได้เยอะมากแล้วมันชิ้นหนาชิ้นแบบชิ้นอันบะเอ็มมากอ่ะเออ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง H M E All ครับ
ใช่ จาร์ดมีโอ้
ได้เยอะ
และช่อง Dj.jiajia นะครับแล้ว
ถ้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไลค์กด subscribe ในช่อง
กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ช่องของเจียนะคะเจียเจีย Channel นะคะทุกคนขอให้ไปถึง หนึ่งแสน subscriber นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะกินแซลมอนนะคะคือชิ้นบักเอฟเลยนะคะทุกคนนี่คือแบบชิ้นใหญ่มากดู ก็สามารถสั่งได้ที่เพจแซลมอนคือนิพพานนะคะกินแล้วก็คือขึ้นไปถึงนิพพานไปเลยทุกคนมันดีมากค่ะทุกคนไปค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผลยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร